ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกสำโรง เป็นสถานศึกษาที่ขึ้นตรงต่อสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดลพบุรี ตั้งอยู่ ณ ตำบลโคกสำโรง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี
บริหารงานโดย
นางประชันยิ้มละไม้ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกสำโรง องค์กรนักศึกษาอำเภอโคกสำโรงมีครูที่ปรึกษาทั้งหมด 2 ท่านได้แก่ นางสาวจันทนาจันสิม นางสาวทิพวรรณอิ่มวงศ์ และมีนางสาวการธิดาสุวรรณปัญโย เป็นประธานองค์กรนักศึกษา
องค์ประกอบที่ 1
การบริหารและการดำเนินงานขององค์กรนักศึกษา สถานศึกษามีแผนงานโครงการส่งเสริมองค์กรนักศึกษา สถานศึกษามีการแต่งตั้งคณะกรรมการองค์กรนักศึกษา สถานศึกษามีการประชุมและวางแผนขององค์กรนักศึกษา สถานศึกษามีการดำเนินงานตามแผนโครงการส่งเสริมองค์กรนักศึกษา สถานศึกษามีการประเมินและรายงานผลการดำเนินงาน
องค์ประกอบที่ 2
กิจกรรมช่วยเหลือนักศึกษาให้มีพัฒนาการเรียนรู้และจบการศึกษาตามโครงสร้างของหลักสูตรอย่างมีคุณภาพ องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในกิจกรรมด้านวิชาการ องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมให้คำปรึกษาและแนะแนว
องค์ประกอบที่ 3
กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษาให้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานและการจัดกิจกรรมของหน่วยงานสถานศึกษา องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมสนับสนุนส่งเสริมความประพฤติและระเบียบวินัยนักศึกษา องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมศาสนาคุณธรรม จริยธรรม ศิลปวัฒนธรรมประเพณีไทย องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม เพื่อเสริมสร้างสวัสดิภาพและความปลอดภัยของนักศึกษา องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมกีฬานันทนาการ และส่งเสริมสุขภาพ องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยและความเป็นพลเมืองที่ดี องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมสนับสนุนนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ นโยบายของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัด และนโยบายของสถานศึกษา
องค์ประกอบที่สี่
กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษาให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมหรือเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมจิตอาสา การบำเพ็ญประโยชน์ องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมที่ร่วมกับหน่วยงานและองค์กรในชุมชน องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมด้านการพัฒนาสังคมชุมชน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อการธิดาสุวรรณปัญโย เป็นประธานองค์กรนักศึกษา สกร.อำเภอโคกสำโรงค่ะ มีบทบาทหน้าที่บริหารงานองค์กร ควบคุมการดำเนินงาน ประสานงานครูที่ปรึกษาเพื่อแก้ปัญหาและดำเนินงานให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ขององค์กรค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ นางทิพวรรณสันติเจริญโรจน์ตัวแทนองค์กรนักศึกษาสกรอำเภอโคกสำโรง เป็นฝ่ายกิจกรรม มีหน้าที่หลักๆก็คือชักชวนเพื่อนๆนักศึกษา ให้เข้าร่วมกิจกรรม ทาง ทั้งจากที่ทางสกรอำเภอจัดหรือและทางชุมชน อย่างเช่นท้องถิ่นเราก็จะชักชวนเพื่อนๆไปงานบุญ ต่างๆ แล้วก็ฐินผ้าป่าพร้อมกับคุณครูที่ปรึกษาตำบล และส่วนในส่วนของอำเภอเราก็จะแนะนำชักชวนเพื่อนๆทั้งแจ้งให้เพื่อนๆทราบว่าทางสกรจัดกิจกรรมทางด้านนี้เชิญชวนเพื่อนๆมาให้เข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็มีหน้าที่สรุปผลการดำเนินงานหรือการเข้าร่วมกิจกรรมให้กับประธานองค์กรนักศึกษาทราบค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพิณพัฒน์สุขปี ผมเป็นตัวแทนองค์กรนักศึกษา ด้านจิตอาสา หน้าที่ที่ผมทำคือชวนเพื่อนมาทำกิจกรรมและช่วยเหลือครูเรื่องยกเก้าอี้ จัดเตรียมสถานที่ยกโต๊ะ ยกตัวอย่างเช่น กิจกรรมที่พะเนียดที่เกิดอัคคีภัยบ่อยครั้ง และมีนักศึกษาของเราเป็นผู้ประสบภัย ผมได้ร่วมบริจาคและประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนและนักศึกษา ทุกคนร่วมบริจาค และผมได้เป็นตัวแทนมอบสิ่งของกับคณะครู
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาววรดาทองนิ่ม เป็นเลขาขององค์กรนักศึกษา หน้าที่ของหนูก็คือจดบันทึกการประชุมของเพื่อนๆในเวลาประชุม เวลาใกล้ถึงวันหรืออะไรหนูก็จะจดไว้ พอใกล้ถึงจริงๆหนูก็จะเตือนเพื่อนๆในองค์กรนักศึกษาค่ะ แล้วก็ประสานงานให้กับประธานและคุณครูที่ปรึกษาทราบ พอแต่ละกิจกรรมเสร็จสิ้นหนูก็จะเป็นคนสรุปผลการดำเนิน แล้วก็สรุปให้กับท่านประธานและคุณครูที่ปรึกษาทราบค่ะ